ครับวันนี้เราอยู่กับเกษตรประธามครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ มีรถเกี่ยว เข้ามาเนาะ โอ้ตอนนี้มีอยู่กี่คันพี่ตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สองคันครับ
สองคันนะครับผมสองคันที่ยังไม่มีคนจับจองนะ
ครับ ที่โสดอยู่ครับส
ที่โสดอยู่นะครับ
องคันครับ
โอ้ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวเนี่ยก็เข้าออกเข้าออกกันเป็นบ้านเล่นเลยเนาะพี่ <laughs> เออ
โอ้ไม่ไม่ไม่ครับ <laughs> เรื่อยๆแบ่งปันครับแบ่งปันครับ
เรื่อยๆนะ อ๋อราคาแบ่งปันเนาะเอาเดี๋ยวไปพี่พาดูคันแรกนะครับ
ครับผม
คันแรกนี่รถทรงไหนจากไหนอย่างไรนะครับผม ตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นทรงอู่ครับ
ทรงอู่เนาะ
เป็นครับผมก็เป็นทรงนิยมทั่วไปครับ
ครับ
ที่เล่นกันก็ จะเป็นสเปค12ครับ
12
ครับมอเตอร์โค90 ปั๊มไดกินเบอร์22แล้วก็เครื่องเป็น
ครับ
J ครับ
เจ
ครับผม
เนาะ ตัวนี้ปากเกี่ยวกี่เม็ดนะครับ
ปากเกี่ยวตัวนี้เป็น2เมตร90ครับ
2 เมตร 90คันนี้เห็นว่าเช็คเรียบร้อยพร้อมเกี่ยวเลยเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับใช้งานได้เลยครับ
ครับ ไล่จากปากนี่ พวก หัวจรวดฟันอะไรนี่เรียบร้อยนะพี่เนาะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เช็คหมดแล้วนะครับ
เช็คหมดแล้วครับพวกเกลียวก็เป็นเกลียวรวมพวกโซ่คอตู้ซีรอบก็ใหม่หมดแล้วครับ
ใหม่หมดแล้วโอ้เอาได้ไปก็คือไม่ต้องไปอะไรมากแล้วเติมน้ำมันอย่างเดียว
ก็ดูแล เล็กน้อยๆครับ
<laughs>
ใช้งานเพราะว่าเราต้องดูแลหน้างานอยู่แล้ว
ครับ ครับ คันนี้ อู่เขานี่เป็นค่ายไหนเนี่ย
ตัวนี้เป็นค่ายไหนตัวนี้เป็นรถบ้านเขาเรียกว่ารถทรงภาคกลางก็คือ สเต็ปตู้อะไรก็จะเป็นช่างไม่ได้เป็นช่างที่เป็นอู่ใหญ่ครับก็จะเป็นสเต็ปที่ทำถ้าไปเราไปภาคกลางก็จะเจอทรงนี้ซะเยอะแถวนครปฐมครับ
ครับ เขาขึ้นเองเนาะ
ใช่ครับแถวบางเลนนครปฐมจะเป็นทรงนี้ซะเยอะครับ
ขึ้นเอง
แล้วเรื่องความคล่องแถวนั้นก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ขึ้นชื่อแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ปากเกลียวให้มากี่เม็ดเนี่ย
2เมตร90ครับ
2 เมตร 90นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับผม เอาเดี๋ยวมาดูหน่อยครับผม ตัวนี้ เกลียวนี่เป็นเกลียวชนิดไหนพี่ เกลียว
ตัวนี้เกลียวก็จะเป็นเกลียวรวมครับเป็นเลสแล้ว เป็นพันมาเป็นพันใบเป็นเลสแล้วครับ ก็เป็นเลส เป็นเกลียวรวมลูกดาวก็จะเป็น ประกับยางหมดแล้ว ดูแลง่ายพวกนี้เราเปลี่ยนง่ายครับเว
ครับ เปลี่ยนง่ายเนาะ
ลาตัวไหนมีแตกมีหักแล้วก็ถอดน็อตแล้วก็ซื้อตามร้านอะไรทั่วไปจะไม่เหมือนพว
บุด
กที่เป็นบูทครับมันจะดูแลยาก
เนาะ ครับ
ทุกตัวนี้ก็จะเป็นพวกนี้ซะส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
นี่ก็จะเป็น ตัวขับนี้ก็จะเป็นสองร่องมีเล็กมีใหญ่ครับอยากได้รอบเพิ่มก็
ครับ
ใช้ตัวใหญ่ครับ
เปลี่ยนเอา อืม
อยากได้รอบเร็วถ้า รอบช้าก็เราก็ไม่ใช้ตัวขับ
อื
เป็นตัวเล็กครับ
มโอ้ สุดยอดนะ ดี พวกปากปูพื้นเลสเรียบร้อยแล้วนะพี่
เลสครับเนี่ยเป็นเลสหมดเลยครับเนี่ยปากอันนี้คือปากคอเลสครับพวก
อืม
กระดูกพวกนี้ก็จะเป็นเลสมีแค่ส่วนที่เป็นความแข็งแรงที่เป็นเหล็กครับ
ครับ
ส่วนที่เป็นหลักๆใต้พื้นอะไรก็เป็นเลสน้ำหมดเลยครับ
อืม อืม ครับคอนี่ก็เลสเนาะ
คอเลสครับ
โอ้
คอเป็นเลสเลย
อืม
แบบนี้ก็เรียกว่าเลส <laughs> เลสทั้งตัวได้ครับแบบนี้เขาก็จะใช้ประมาณนี้
<laughs> ตัวเลยเนาะ เออ
มีแค่โครงสร้างที่เป็นเสาหลักที่เป็นเหล็ก
ครับอืม
แต่พวกนี้ก็ขึ้นเป็นคานใหญ่หมดแล้ว
อืม
เป็นคานใหญ่ ใช้ตัวใหญ่หมดแล้ว
แบบนี้ก็แข็งแรงนะ
แข็งแรงแข็งแรงครับเปลี่ยนเป็นคานใหญ่
อืม
เฟรมพวกนี้ก็จะเป็นหนา
ครับ
เฟรมหนา พวกใบแท็กอะไรก็ยังหนาครับ
อืม เก็บเรียบร้อยเนาะพี่เนาะโอ
เรียบร้อยหมดแล้ว
้ ไปแท็กเต็มนะครับ
ครับ
ตอนนี้ประมาณกี่เซนพี่
80 เซนครับ
80 เซนเนาะ
ใบแปดมันเหมาะกับโซนอีสานบ้านเราก็ต้องเป็นใบ80เนี่ย
อืม ลุย
ลุยดี
<laughs> ลุยดีนะครับ อืมทรงตู้นี่ก็โอ้เลทหนาๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผมนี่ก็
เออ
ตัดมาใหม่เลสหนาหมด
อืม
ใต้ท้องฟางก็หนาครับ
ครับ
เป็นเลสหมดพวกนี้อันนี้ก็ปรับได้
อืม อ๋อ
ปรับให้ขึ้นได้ พวกตู้พวกไส้ในก็ใหม่ครับ
ไส้ในใหม่เนาะ
ก็ ถือว่าสภาพไส้ในก็สภาพ 90% เลยแหละ
ครับอืม เห็นว่าเครื่องยนต์เป็นของฮีโน่นะ
ฮีโน่ครับ
ฮีโน่ ฮีโน่ JO นะครับ
ครับตรงนี้ยอยก็ ทำมาเป็นวินคกแล้วก็ดูแลง่ายตรงนี้จะโล่งมาก
ครับ
เวลาเรา service จะไม่ได้ยุ่งยากเลยตรงนี้
อืมใช่
มันจะไม่มี ปกติมันจะมีเสาตั้งข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกนี้เป็นดูแลง่าย
ครับครับ อืม ครับ
มันจะ ค่อนข้างง่าย
สายพานยังสวยนะพี่เนาะ
สายพานสวยสายพานยังไม่มีขาดไม่มี
อืม
ร่อนครับ
สายพานนี่ยังสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็น
ถ้าตัวไหนสายพาน ไม่ค่อยดีผมไล่เปลี่ยนหมดแล้วไล่เปลี่ยนเป็นใหม่ครับ
อืม โอ้แจ๋วเลยนะคันนี้นะครับ
ข้างล่างก็เป็น12มอเตอร์โค
อืม
ก้อนกันหมดแล้วครับกันแผ่นเลสรอบหมดแล้ว
โอ้ขอบหมดแล้วเนาะ
ครอบไว้หมดครับ ใช่ครับต้องครอบ
อืม
แต่คันไหนทำเองส่วนใหญ่จะ ค่อนข้างเน้น
อ่า
ยกเว้นที่เราเอาเข้ามาแล้วปล่อยตามสภาพมันก็จะอีกแบบหนึ่งครับ
อืม อืม
พวก ตะแกรงก็เป็นตะแกรงเลสหมดแล้วครับ
โอ้ ตะแกรงเลนเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยังสวย
ลองกินฟางดูแล้ว <laughs> เศษฟางข้างใน
<laughs>
แล้วพวกเนี่ยเป็นเลสหมดเลย
ครับ
โครงพวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับ
อืม ครับ เครื่องยนต์นี่กี่เปอร์เซ็นต์พี่สภาพ
เครื่องยนต์รถเกี่ยวก็หนึ่งไม่มีไอไม่มีระบายครับก็
อืม
ติดง่ายแล้วก็ตีสภาพ เราจะตีร้อยไม่ได้ครับมันก็ต้องตี
ครับ อ่า
80-90% ประมาณนี้90%ครับเครื่องยนต์
อ่า แต่เราก่อนเอามาขายเราก็ต้องเช็คดูก่อนเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า ก่อนที่จะเอาเข้ามาเราเช็คหมดแล้วครับเครื่องยนต์เพราะว่าสำคัญ
เออ มัน
เครื่องยนต์ก้อนเกียร์ปั๊มพวกนี้
ครับ
เรา
อืม
ต้องค่อนข้างเน้นครับ
ครับ
ส่วนอื่นมันดูแลค่อนข้างง่าย
อืมใช่ นี่ก็ สวยครับผมคันนี้ นะ
ตัวจริงในรูปว่าสวยตัวจริง
ตัวจริงสวยกว่าอีกนะ
สวยใช่ครับ
ครับ นี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเนี่ยเขาเก็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ
ตรงนี้ค่อนข้างโล่งช่วงนี้จะโล่งมาก
โล่งใช่ ใช่
นี้เป็นเลส
อืม โอ้
การ service ง่ายครับ
มีเสริมเพิ่มเติมไหมพี่เอามา
เสริมเยอะครับ
เสริมเยอะใช่ไหม
ทำเยอะครับพวกท่อพวกนี้มาทะลุเราก็เปลี่ยน
โอ
เสริมเยอะค้รับลงทุนไปค่อนข้างพอสมควรแหละครับ
อืม <laughs>
เพราะว่ารถเราถ้าคันไหนที่ทำก็จะค่อนข้าง
เออ อืม
ซีเรียสหน่อยแต่ถ้าเป็นแบบเราปล่อยตามสภาพก็เราไม่ต้องทำอะไรก็อีกอารมณ์หนึ่งครับ
อ่า อ๋ออีกอารมณ์หนึ่งเนาะแต่ถ้าเรา
ใช่แต่อย่างนี้เราค่อนข้างเน้น
เช็คพร้อมใช้นี่เราก็ต้องซีเรียสหน่อยนะอืมื
ค อเราเช็คที่เราคิดว่าเราใช้เองอ่ะเราพอใจใช้เองพอใจประมาณไหนถูกใจเราก็ต้องทำประมาณนั้นนะเพราะว่า
อ่า ครับ
ถ้าไม่ได้แบ่งเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
อืม
พวกนี้เป็นเลสหมดเลย
อืม สวยเนาะ
ข้างฝาพวกนี้
เลดอย่างดีเลยสวยนี่ นี่
เลสก็เป็นเลสมาตรฐานครับ
มาตรฐานเนาะ
มีแค่พวกโครงพวกนี้ที่เป็น
ใช่ โอ้แค่นี้ก็
ผมว่าไม่แรง
ไม่แรงเนาะ
นะฮะที่ว่านี้เพราะว่า
เออ ไม่แรงครับผมไม่แรงนะ เออ ตู้ของเขากี่ฟุตพี่
ตู้ตัวนี้จะเป็นตู้5 ฟุต 8ครับ
5 ฟุต 8อุ้มล่ะ
ใช่ อุ้มจะเป็น2 ตัน 5ครับตัวนี้
2 ตัน 5เนาะ
อาจจะเกินด้วย
อืม อาจจะ
<laughs> อาจจะเกินด้วยเพราะว่าใช่เพราะว่าเป็น
อาจจะเกินเนาะ อืม
ก็ปาก2 เมตร 90
อืม
ตู้5 ฟุต 8
ครับ
ก็เอาอยู่เพราะว่าลูก การตีลูกมันอยู่ที่สเต็ปของการวางตู้ครับ
อืม
เกี่ยวแถวบ้านเราสบาย
ครับไอ้ที่ว่าช่วงล่างเท่าไหร่นะ
นะครับ
ถึง48ไหม
ไม่ครับช่วงล่างจะอยู่ที่47ข้อ
47ข้ออืม
ใช่ครับ
เรานำเบอร์อะไรพี่
ล้อนำจะเป็นเบอร์
16บอก
18ครับ
18
สเตอร์29
อืม
ตัวนี้จะเป็น10ลูกล่างครับเพราะว่า
ครับ 10ลูกล่าง
เป็นรถขนาดกลางๆ
อืม
ครับ
สเตอร์นี่ยังของใหม่พี่นะสเตอร์
สเตอร์ใหม่ครับสเตอร์พวกเช็คพวกอันนี้แต่โซ่ก็คือ
สเตอร์ใหม่เนาะ
สภาพยังดีอยู่ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนครับ
อ๋อกะว่ากี่ไร่พี่ถึงเปลี่ยนเนี่ย
นาปีผ่านครับ
ปีผ่านเนาะ
ครับนาปีผ่าน
อ๋อ เอาก็ประมาณนี้ครับผมคร่าวๆ <laughs>
กันคร่าวๆรถก็
ก็ <coughs> ที่ว่าราคาเท่าไหร่นะ
แบ่งปันได้65ครับ
65
ครับ
อ๋อ65เนาะ
แต่ก็คุยกันได้
ต่อรองได้อีกไหมได้
คุยกันได้ครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันได้คุยกันได้ถ้าชอบจริงก็
เออ ครับ
มาลองระบบมาดูก็
ใช่
คุยกันได้ครับ
แต่รถคันนี้ก็เช็ค หมดแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
พร้อมเกี่ยวนะครับ
ครับ
นี่คันนี้ก็เรียบร้อยไปนะครับ65 ต่อรองนะครับ
65ครับผม
มีที่ราคาถูกกว่านี้ไหม
มี
มี
ครับมี
<laughs> เอาเดี๋ยวพามาดูหน่อย
เนี่ยตัวนี้ครับ
โอ้นี่จอดอยู่นะ
จอดอยู่ครับ
เอาเดี๋ยวพี่ พา FC มาชมหน่อยครับผมคลิปนี้
เดิน
เผื่อใครที่แบบอยากได้ราคา
ไปเก็บงานเองครับ
<laughs> ราคาแบบเก็บงานเองนะครับ อันนี้เราก็ เอาให้ลูกค้าได้ชมครับผมนะครับ นี่ โอ้ ชื่อนี่คุ้นๆจังเลย
<laughs>
นะ
ชื่อคุ้นครับตู้ก็คุ้นครับลักษณะของตู้ใช่ครับ
ตู้กับคุณเนาะ
แต่เป็นตัวปีเก่าหน่อย
ปาน เจริญการช่างครับผม เห็นพี่ก็ว่า น่าจะแท้เนาะ
พวกดูจากตู้นี่คล้ายเอาคล้ายดีกว่าครับ
คล้ายๆเนาะ
ครับคล้ายๆตัวเก่าที่เป็นท่อขวา
อ๋อ
ครับ
ก็คันนี้ให้ราคาเท่าไหร่พี่สภาพนี้
คันนี้สภาพนี้39ครับ
390,000เนาะ
ครับผม
โอ้ ช่วงล่างนี่ก็โอ้ยเห็นช่วงล่างแล้วเห็นราคาแล้ว
ช่วงล่างเปี้ยครับ ใช่ ถูกครับแค่ช่วงล่างแค่ราคาก็
<laughs> โอ้โห
ช่วงล่างก็ราคานี้แล้วครับจริงๆ
เห็นช่วงล่างราคา390,000เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนี่ครับ
<laughs> ช่วงล่างอย่างงามครับ
<laughs> โอ้ยปั๊มใหญ่เนาะพี่เนาะ
ปั๊ม23ครับ
23เลยครับ
เครื่องก็เป็น
โอ้โห
6D 16ก็255แรงลมโบก็26 ครับ
อ๋อ นั่นเป็นนิสสันเหรอ
นิสสัน
นิสสันเนาะ
มิซู
มิซู
ครับ 6D 16 24 วาล์ว
มิซู อ๋อ
ครับตัวแรงเลยแหละตัวนี้
ครับ มันมี 6D 16 6D 17 ใช่ไหม
6D 16 6D 17แต่ว่าที่แรง ก็เป็น 6D 16ครับ
อืม
ที่แรงมาจะเยอะหน่อย
อ๋อครับ
แล้วก็ 6M 6M ก็จะแค่225ประมาณนี้
ตัวนี้แรงกว่าเหรอ
ตัวนี้แรงกว่า
อ๋อ
ตัวนี้แรงกว่า
เอา390,000ครับผมคันนี้ <laughs> ช่วงล่างนี่ก็คุ้มแล้วครับผมนี่
แค่ช่วงล่างก็คุ้มแล้วครับ โซใบงามเลยแหละ
ชำแหละขายเพราะจะได้ดีได้เยอะกว่าไหม
ได้เยอะกว่าครับแต่ว่าเสียดายตัวเขาจริงๆตัวเขามันมองเหมือนไม่สวยแต่ว่า
ชำแหละ เนาะ
มันน่าทำเพราะว่าเนี่ยพวกถังอุ้มอะไรเป็นเลดหมดเลยพวกชุดนี้เรา
เป็นเลดเนาะเป็นเลด
เรา ที่มองงานไว้ก็คือ จะทำพวกนี้ครับ
ครับ
คือจะไล่เสามันเป็นเสาเล็ก
อืม
เนี่ยโค้งตู้จะไล่เปลี่ยนเสาครับ
อืม อืม อ๋
เปลี่ยนเสาแต่คอมันยังสวยอยู่แค่เสามันเล็กเสามันล้มอย่างเงี้ย
อ ครับ
บางทีเขาใช้งานมาแล้วบางทีคนก็
อืม
ยังว่าพวกนี้ก็ไล่เปลี่ยนจะเปลี่ยน
ครับ
ไล่เปลี่ยนใหม่หมดเลยที่เขา
อืม
ทำว่าลงทุนมัน รถสเปคนี้มัน ราคามันน่าลงทุนครับ
ครับ
เพราะว่าสเปคนี้มันก็เหลือราคาที่แบบมันไปได้อีกไกลครับ
อืมใช่ใช่ใช่ ราคานี้พี่ผมว่า
<laughs> ราคาอะไรค
<laughs> โอ้ย โอ้ราคาอะไรนะเนี่ย
รับแต่รถก็ เดินเหินได้ปกติครับไม่งั้นมันก็เข้ามาในนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับ
ครับ อืมใช่ใช่ใช่ โอ้390,000ครับทุกคน
แต่ตัวนี้ไม่ได้ลง
ใคร ไม่ลงขายเนาะเพราะ
ไม่ได้ลง <laughs> เพราะว่า
อืม
มัน
พิเศษจริงๆมันน่าต่อยอดเนาะ
รถมันน่าทำ ใช่ครับ ก็น่าจะอีกประมาณ
เอา อ่า
3-5 วันอย่างเงี้ยครับน่า
3 ถึง 5 วันนะถ้าคันนี้ยังไม่มีใครเอาไปพี่แกก็จะบิ้วใหม่แล้วนะครับแล้วราคาก็ไม่ต้องว่าราคานี่นะ
จะเก็บงาน ครับ ใช่เพราะว่าทำก็ต้องใช้งบพอสมควรแต่ว่ามันก็300,000
เออ
กว่ามันก็
อืม
มันเหลือระยะถึงต่อให้เราเช็คก็ยังถูกอยู่ดีนะครับเพราะว่ารถมันต้อง
ครับ อืม
ทำนี่ราคายังไม่ถึงไม่ถึงคันนี้เลย
อ๋อใช่ใช่ใช่
จริง <laughs> จริงครับราคายัง
<laughs> เออ
เราลงทุนแล้วได้รถเบี้ยเลย
ครับ นี่ แต่ที่ให้มาเนี่ยคืออย่างล้อนำนี่ก็ของใหม่พี่เนาะ
ของใหม่ครับล้อนำโซ่
เออ
ใบก็ใบใหม่ครับ
ครับ
ล้อเลอร์
โซ่ก็ยังใหม่นะพี่เนาะ
ใช่ใหม่ครับแค่สีเขาไม่สวยเฟรมก็หนาด้วยเฟรม
อืม
ไม่มีสนิมใหญ่เลยแค่ว่าสีเขานี่เฉย
อืม ครับตัวนี้กี่ข้อนะพี่
ๆตัวนี้48ข้อครับ 11ลูกล่าง
48 โอ้ใหญ่นะคันนี้
สเปคเต็ม
เออ
ครับ
นะครับ
สเปคเต็มละ
เฉพาะช่วงล่างกับปั๊มนี่โอ้โหผม ว่า โอเคนะ
นี้เดี๋ยวพวกคานเนี่ยดูเหล็กเขายังมาตรฐานอยู่เลย
นี่ ครับโอ้ คานไทยเครื่องนี่มันใหญ่จริง
ช่วงนี้เขาจะสวย
ครับ
ทรงนี้เดี๋ยวเราก็จะจัดฝั่งนี้ใหม่
อืม อ๋อ
เราจัดฝั่งนี้ใหม่
นี่ว่าลูกค้าว่าเนี่ยฮะ
ไม่มั่นใจครับไม่
เฮ้ย ฮะ โอ้มาถึงแล้วจะจบขนาดไหนเนาะเนี่ยแต่ช่วงล่างดูสูงนะพี่เนาะ
สูงครับนี่แหละที่นาทำเพราะว่ามันสูง
ช่วงล่างสูงเลยอะสูงกว่าพวกเลยนะเนี่ย
แบบนี้
โอ
เขียวแถว้บ้านเรา
อืม แต่ว่าแต่ว่า
ดูได้แล้วพี่
แต่ว่าตัวไอตัว sprocket อะไรเนาะ
ครับ
น่าจะต้องเปลี่ยนนะพี่เนาะ
เปลี่ยนอย่างเงี้ยเราเปลี่ยนสบายครับมันไม่กี่ตังค์หรอก
อืม ครับ อืมแต่เรานำใหม่ทั้งสองข้างไหม
ใหม่ครับ
ใหม่สองข้างเลย
อันนี้ก็จะทำแทงข้างเหมือนกัน
อ๋อ
ครับทำแทงกลาง
แทงข้างตัวนี้
ใช่ครับ
ถ้ายังไม่จบเนาะ
ใช่ครับก็จะทำแทงกลางแล้วก็จัดฝั่งนี้รื้อออกหมดเลยครับ
เราก็จะบิ้วใหม่นะครับ อืม
ตัดคอตัดอะไรออกหมดน่าจะลดน่าจะ
อืม อืมอืม
มาใกล้ถึง